สวัสดีครับ ผมนายแพทย์นิติชุสกุลนะครับ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางครับ ปัญหาถุงใต้ตานะครับ จริงๆแล้วเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นได้กับทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ สาเหตุของการเกิดถุงใต้ตาเนี่ยเกิดจากอะไร เกิดจากการที่เรามีไขมันที่อยู่ใต้บริเวณดวงตา มันโผล่ออกมานะครับ เกิดจากการที่อาจจะมีกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่าอายุที่มากขึ้น หรือว่าภาวะเหนื่อยล้านะครับ การมีถุงใต้ตาเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยมีใบหน้าที่อิดโรยไม่สดใสนะครับ วิธีการรักษาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยการรักษาที่หายขาดที่สุดก็คือการผ่าตัด โดยการผ่าตัดเนี่ยมีหลายวิธีด้วยกัน ปัจจุบันเนี่ยเราใช้เทคนิคที่ใช้วิธีซ่อนแผลอยู่ในเยื่อบุตาด้านใน จะทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะฟื้นตัวได้เร็ว แล้วก็ไม่มีแผลด้านนอกเลยสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวหนังเกินด้านนอกร่วมด้วยนะครับ เราจะใช้เลเซอร์ช่วยในการที่ทำให้ผิวหนังนี้กระชับมากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแผลด้านนอกเลย การรักษาเนี่ยค่อนข้างหายขาดแล้วก็อยู่ได้ระยะยาว ถ้าใครมีปัญหาหรือว่าต้องการที่จะปรึกษาเรื่องอะไรก็สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาได้ที่ Issavee Clinic ครับ